ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะแอดบอลในช่อง IRONMANZING นะครับผม วันนี้นะผมจะมาแจกรถนะครับ แต่ต้องไปดูกันว่าจะเป็นรถอะไรนะครับ แต่วันนี้ผมก็ทำตัวเป็นเศรษฐีนิดนึงกุชชี่รองเท้าแบบแรงดังอะไรเงี้ยใช่ไหมคือผมก็พอจะมีตังค์อะเดี๋ยวรอดูนะผมจะแจกรถอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวโทรหาลูกน้องก่อนฮัลโหลครับ คนขับรถใช่ไหมครับ คนขับรถใช่ไหมครับมารับผมที่หน้าบ้านหมู่บ้านบางแสนนะครับ มารับผมโอเคครับผมโอเคครับโหดูดิ แกไม่ได้แบบว่าแอคอาร์สวาร์ดักอะไรอยู่แล้ว ก็คือดูดิก็ไม่ได้รวยเท่าไหร่หรอกแต่ดูดิ ไม่ว่าจะเป็น Alphard รถเต่าพันปี GTR ผมก็มีนี่รถตำรวจนำทางเป็นไงบอกแล้วผมไม่ได้กิ๊กก๊อกนะเห็นผมแบบเนี้ยโหเสียยูยังต้องบอกผมรวยอะแค่เนี้ย <laughs> ไปแล้วนี่เราไปเดินทางไปไหนดีครับ คนขับรถไปพาผมไปทำงานที่บริษัทของห้างหน่อยแล้วกัน โอเคก็ผมนั่งชิวๆนะวันนี้ก็คือมีลูกน้องอะขับคอยขับรถให้อะนะวันนี้ว่ารวยอะนี่ถามเขาดูได้เงินเดือนนั้นเท่าไหร่น้อง น้องนี่เดือนเดียวนะยังไม่รวมทิปนะทิปอีกเท่าไหร่น้อง50,000บอกเขาไป นี่ไอคนขับรถตามหลังเนี่ยรู้ไหมว่าได้วันละเท่าไหร่ แล้วคนละแสนคนละแสนเลยเนี่ยต่อเดือนเนี่ยทิปก็คนละ5-6 หมื่นนะเนี่ยน้องแบงค์เนี่ยทุกวันเนี่ยกินฟรีอยู่ฟรีซื้อเหล้าซื้อยาซื้อโปรอะไรกินทุกวันจริง บอกเลยว่าเต็มกราฟทุกคนในเนี้ย เงินไม่เคยขาดนี่เย่ผมต้องพูดผมรวยแค่ไหนอย่าให้ผมต้องพูดเอาจริงๆเป็นลอสโต๊ดเนี่ยของผมหมดผมซื้อไว้หมด ไม่อยากจะโม้อ่ะ โทษทีว่าคนมันรวยทำยังไงได้ ว่าแต่มึงมาถูกทางปะเนี่ยของห้างกูเนี่ย อ๋อมาถูกนะเฮ้ยแต่แม่งน่าเอาผ่านแบบขับไปแบบ สายเส้งสายสี่ไปอวดเด็กๆน้องๆหนูๆมาหน่อยว่าพี่มันรวยพี่มันมีตังค์อะเนาะมึงว่าปะ นี่พูดอะไรคือเชื่อฟังหมดนะเฮ้ยฟิล์ม ครับท่าน ไม่ใช่พี่มึงใครเป็นพี่มึงกูเจ้านายมึงครับใครเป็นพี่มึง นี่ นายกไปเอ้ยโทษเล่นไม่ได้นี่หว่าลืม <laughs> เดี๋ยวเซิร์ฟมันปิดไอ้เหี้ยแล้ว ดูเฮ้ยฉีดไตโตโชว์เขาดีดินี่เดี๋ยวไม่ได้ไหวเย้ย เดี๋ยวผมมี mod ตัวหนึ่งแล้วนะทุกคนโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูจอด นี่ไปจอดเดี๋ยวกูยิงทิ้งเลยโอ้โหไม่รู้จักมาเฟียสิชนแล้วมึงอ่ะ นี่ กูว่าปอมาเฟียสิชนตำรวจยังแบบต้องอันนั้นให้กูอ่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่ได้วะฟิล์มอ๋อน่าจะไม่ได้ลงมานะครับทุกคน อันนี้แต่บอกได้เลยมันเท่มากไว้ดูคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมแจกให้นะถ้าอยากได้กันนะ ไปขับเข้าไปทำงานหน่อยเว้ย กูอยากเอาผ่าเจอกับรถอะไรก็ได้อะมีรถอะไรพร้อมเสิร์ฟกูบ้างนะ ฮะ หรือตำรวจอยากโดนแดกอะหรือเอาผ่านมึงเวียดกูดีมาฟิล์ม เวียดกูเปล่า เอาผ่านอะ คามอสเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีแป๊บนึงนะครับทุกคน อ่ะสีดำดีกว่าได้ฟิล์มสีอันนั้นละนี่โหลดด้วยโหลดด้วยนี่เป็นไงบึ๊บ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 เป็นไง เป็นไงเท่กูบอกแล้วเสียยูยังต้องยอมรับในความรวยของกูอะมา มาอีกรอบตัดด้วย เฮ้ยตำรวจเจ้าด้วยนี่ นี่ฟรีล้อฟรีล้อฟรีล้อน้องนี่เห็นไหมเอาเลยนะเอาเลยนะ มาเฮ้ยเอาด้วยเหรอไอ้ damage จะเอากับพี่เหรอคิดดีแล้วนะ มาเครื่อง 3,000 3 2 1มา อะไรอะไรไปไหนไปไหนไปไหน <laughs> ไปไหนอ่ะวัยรุ่นโอ้ เปิดได้ยางอ๋อเปิดได้ยาง สงสัยคงรีบแพ้กันนะ รีบแพ้ไปไหนเนี่ยรู้ว่าแพ้แต่ใจเย็นนิดนึง 3 2 1ไป เป็นไงเป็นไงกูแรงอะแรงอะ โอ้อย่าพูดเยอะนี่ damage เหรอนี่เป็นไงบอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่ <laughs> เป็นไงล่ะโอ้ เอาแน่นอนแน่นอนแน่นอนนั่นน่ะมาดิมาดิ damage มาดิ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  มามาดิมาดิ มาดิ เป็นไงอย่ามาห้าวน้องเบาเข้าใจไหมอย่ามาห้าว ไม่ได้แรงแต่แซงมึงได้นี่ มาเอาใหม่เอาใหม่ สาม โนผาสีดำแม่งมาความแรงอยู่แล้วไป มาดิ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 นี่รถคันนี้ผมว่าเอาไปทำพวก MV ทำ FiveM อะไรแบบเนี้ยเท่นะเว้ยผมว่าเอาแบบถ่ายคู่กับรถอะไรแบบเนี้ยแบบทรงเสียอะไรเงี้ยผมว่าเท่นะเว้ยจริงไปสายสี่ต่อดีกว่ามานี่ขับมาอวดเด็กๆหน่อยเคยเห็นป่ะน้อง24เอาผ่านอะรู้จักอะรู้จักอะคนรวยอะรู้จักอะคนรวยอะ นี่ ตังมันเหลือโทษทีซื้อมาทิ้งซื้อมาขว้างก็ได้เนี่ยตั้งลูกน้องวันละแสนแต่ขับรถอย่างเดียวเอ้ยเดือนละแสน มา ได้ทิปวันละ50,000อ่ะก็คิดเอาอ่ะทำ2 วันก็คุ้มแล้ว ชิวๆชิวๆนี่โอ้โหเขารักผมกันทุกคนจริงไปมาดิมาดิคิดว่าแรงเหรอกูบอกแล้วเอาผ่านกูโมเต็ม เป็นไง เป็นไง ตัดไปอีกทีนี่ เป็นไง เดินไงกระบะเครื่องเสียงเครื่องอิซูซุเป็นไง เออแม่งเท่ว่ะ Alphard เขียนก็เฮ้ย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 เอา ไอ้เหี้ย Alphard กูแรงเกินเกือบจบชีวิตแล้วไอ้สัตว์มีเงินเป็นพันล้าน กูจะมาตายแบบนี้ก็ไม่ได้นะ โอเคครับสำหรับ Alphard ผมไม่รู้จะเอายังไงนะมันเป็นรถคนหรูนะผมไม่รู้จะรีวิวยังไงมันเท่นะผมก็รีวิวตามสไตล์ของผมแหละสถุนสถุนแบบนี้แหละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปกันผมขอบคุณครับ